ง่ายขึ้นไป
ครับสบายดีป้าลุงบ่สุขุทุกคนสมองสุบอน
<laughs>
บ่ฟังไทยเรือฟังลาวเนาะ FC ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่า น้องมิตรสิคั่วไก่มื้อนี้ แต่เช้าคั่วไก่แต่เช้า สิไป สลองอยู่บ้านโนนสูง สลอง400ซับ
เบิ่งก่อน ทำความสะอาด
ไก่สองตัวเลย
มันบ่ ก่อนเดิน
เอาก็นะ
แล้วเด้
น้องคิดสังหารแหละ ลุยน้องคิดลุย ไปจุ่มอีกก่อนตัวที่สอง ไก่หูบักใหญ่เลย คิดลูกสวัสดีปะลุง
สบายดีป่าลุง ตัวใหญ่
ไก่ตัวใหญ่เลย
ถ้าจะหนา ถ้าเป็นหนาคืองาม
มาเด้อปลาลุงและอยากนำไปกินเด้ออยู่บ้านโนนสูง ตอนเที่ยง
โอ๊ยออกเป็นเสียงแม่นะ ว่าขนาด
ตัวใหญ่โอ้โห
อืม เป็นบ่
ถึงน้องคิดเลย ถึงนี้ก็
อยากนอนเลย
มันบ่ลงหมอซับ เอาน้ำมาถอกซะ น้ำฮ้อน ไก่ผูตัวใหญ่พวกจะบ่ล้มหมอ แต่แล้วนะคิดตัวนั้น เจ้าก็เอาไว้ ใส่ซ้ำมาใส่ นะซ้ำข้างหลัง
สบายดีป้าลุงบัดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อบ่พังไทยหรือว่าพังลาวหรือต่างประเทศมื้อนี้กับพ่อๆกับซองน้องมิตรพี่น้องยามเช้า
อืม
กำลังคั่วไก่อยู่พี่น้อง ไก่ผู้ใหญ่ กับ สองตัวได้นี่ สองตัวเลยพี่น้อง ทั้งไก่ผู้ไก่แม่
เดี๋ยวไปใส่แม่
เกียม
ไก่แม่น่ะตัวน้อยไก่ผู้น่ะตัวใหญ่
ไปบ้านโนนสูงพี่น้อง สลองอัน หับ500สับของน้องมิตรพี่น้องเอ้ย
น้องมิตรได้ยินแล้วบ่
แต่บ่ทันได้ฮอด 500สับแต่สลอง
400ฮอด400
400แล้ว400กว่าแล้วพี่น้อง บ่ทันได้ฮอดอัน500แต่ว่าอัน สลองก่อนสลองหลัก500สับพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ขอมกขอบใจเนาะอัน เอื้อยอ้ายทุกคนทีมงานทุกคนที่อัน เป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะที่กดไลค์กดแชร์ให้หลานชาย
ใจหลายเด้อ ป้าลุง
เอาไปกินอีกเลย
อืม
มาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไม่รู้
ฮะ
รู้
ฮะ
บ่
หยังครับ
เสียวัน เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปดอกพี่น้องเอ้ย ไปผักอยู่พุ่นเพิ่นสิปิ้งหรือเพิ่นสิต้มก็แล้วแต่ อัน ไปถามหัวหน้ามีเพิ่นเนาะเพิ่นพูน เป็นอัน
บ่ครัว
พ่อครัว บ่ได้ต้มไปเลยเพราะว่ามันสิเย็น เพื่อเพนบ่ สิไปสู่อันทีมงานอันดำนา ปีครั้งแรกอยู่หน้าอันของอัน บ่าวพังลาวพี่น้องเอ้ย
ไก่สองตัวว่าใหญ่
ไก่ผู้ใหญ่
แล้วก็ไก่แม่ตัวหนึ่ง
ไก่แม่อีกตัวหนึ่ง กำลังเกียมอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าก็ โทรมาว่ามาทางงานหัวหินแห่เด้อว่าซั่นเลาะเฮ็ดละโงกมาแหน่หามาได้2-3ดอกว่าซั่น
อืม
บ่มีแนวกินว่าซั่น เฮ็ดละโงกออกขับโคกอยู่ว่าซั่น แล้วก็สิไปทางงานหัวหินแห่หน้ายายเงิงพี่น้อง สิไปเขาไปส่องๆเบิ่งเฮ็ดละโงกให้เฒ่าแม่เพิ่นแหน่ เพราะว่าหิวบ่มีแนวกินเฒ่าแม่ก็ดิ คลำพี่น้องเอ้ยไก่เป็ดก็บ่ได้กิน
น่าจะได้นะ จะมีด้วย
เบิ่งตาส้มน้ำกันเด้อพี่ป้านะป้าลุงหมดทุกคน น้องเม็ดกำลังสิอัน
สิครัวบัดนี้
สิคั่ว คั่วเอาเป็นชิ้นไปพี่น้อง เอาทานใช่ ไม่ใช่นะบ่เอาปืนมาใส่ นิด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 เก็บทานไหมลูก
เอาอยู่
พี่น้องไอ้น้องมิดกำลังคั่วพี่น้อง เอาไปชิ้น
กำลังคั่วอยู่ป้าลุงเลย
เอาไปชิ้นเป็นชิ้นไปเลย
แม่
ไปเห็ดอยู่พุ่นจักเพิ่นสีแกงจักเพิ่นสีต้มหรือเพิ่นสีเห็ดอะไรแล้วแต่ ไปถามหัวหน้ามีเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นผู้อันเขาคั่ว คั่วเป็นชิ้นไปเลยพี่น้อง น้องมิดกำลังจัดการอยู่ต้น มาเบิ่งน้องกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องน้องมิดกำลัง
น้องมีกำลังคั่วอยู่จ้า
คั่วไก่
แล้วไปแล้วตัวหนึ่ง
อีกตัวสองพี่น้องอีกตัวสอง
ตัวที่สองมาแล้ว
ผู้ใหญ่
ใส่ไปแล้วเลย
น้องมิตรจัดการกินหมดของลงตัดทิ้ง นี่นะ น้องมิตรจัดการพี่น้องเอ้ย
น้องมิตร เองทำเอง
ลงมือทำเอง
ลงมือทำเองเลย น้องมิตรถนัดอยู่ เรื่องครัวไก่
ครัวตัวที่สองพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ จักสิแบบใดเด้อพี่น้อง จักว่าสิหยาบหรือจังใดเนาะ นั่นแน่ก็ให้เพิ่นลาบเอา ไปให้เฮียมีเพิ่น หัวหน้าคุ้มครัวว่าซั่น ลาบเอาสู่คนงานกินบ่พี่น้องเอ้ย เอาเม็ดจัดไปแล้วตัวที่สองพี่น้องเอ้ย
ตัวที่สองเลย ก็ขาบักใหญ่เลย
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเตรียมเลย
อยู่บ้านโนนสูงบ่
แม่น ไปกินน้ำกันอยู่บ้านโนนสูงเนาะ ตอนนี้เตรียมแล้ว กำลัง ใส่ถุงน้องเอ้ย
ขาบักใหญ่เลย
แม่น ปลาบักใหญ่ ใส่ถุงอยู่พี่น้องใส่ถุงเตรียมเตรียมเตรียม ก็จะเอาตัวได้ไปกินเอาไหม เอาขาหนึ่งบ่ขาหนึ่งบ่
รับได้
นี่นะ
ยาว
เกียมใส่ถุงแล้วพี่น้องเอ้ย รอให้บ่เม็ดคั่วแล้วก็ไปแล้วพี่น้องทางบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ยแล้วพี่น้องมานี่ก็สมมาพาควรพี่น้องเอ้ยแม่ตาสิได้ขอลาคลิปนี้พี่น้องกาเกียมอาหาร ไก่2โตพี่น้องเอ้ยสลองหับ500สับซองของน้องมิตรพี่น้องแต่บ่ทันฮอดแต่กาเกียมไว้ก่อนว่าคาดคะเนว่ามื้อนี้คือสิฮอดพี่น้อง ก็เลยสลองไปก่อนพี่น้องเอ้ยไปดำนาทางบ้านโนนสูงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี่ไปโลกาไว้พี่น้องมื้อนี้ก็ต้องไปจัดการดำพี่น้องเอ้ย ไปกับน้องมิตร2คนคือเก่าพี่น้องเอ้ยไปเด้อพี่น้องเจอกันอยู่ที่โน่นสูงเด้อพี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งเมื่อสุขุสุขคนขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
สบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแหน่เด้อป้าลุง
น้องมิสพี่น้องช่องแม่ตาด้วยขอบคุณล่วงหน้าจ้าสบายดี